มาครับน้องไอ้กล้าบ่เนาะน้องไอ้มาสกายวอล์คครับอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ผมก็ได้จับเหล้าคือกันครับเสียว <laughs> น้องไอ้หยัดครับพี่น้องครับ <laughs> ผมก็หยาดด้วยกันแหละครับ จับขาง <laughs> เสียว <laughs> เสียวครับพี่น้องครับ <laughs> ผมก็ได้จับเหล้าครับพี่น้องครับ จับเหล้าเลยพี่น้องเอ้ยมาน้องไอ้ น้องไอ้กล้าบ่ ฮะ ฮะ <laughs> พ่อก็จับเหล้าคือกัน ไปครับพี่น้องครับ ไอ้ย่างไปโลดว่าเป็นหยังพี่น้องครับ
อืม
ไปข้างกลางอะไปข้างกลางเดินเลย
ไอ้กล้าย่างบ่เนาะไปไอ้
มันบ่เป็นหยัง
เรื่องของ
มันเป็นแบบหนา
เรื่องของ
ไปลูกไป เหยียบไปกลางเลยนี่นี่ นี่นี่ว้ายเสียว <laughs> จับเหล่าเอื้อ
เออ
จับมือ
มาเจ้า
ไปน้องไอ้กล้าอยู่บ่ลูก
แต่จำเราอย่างเดียว
มันเป็นจังไดลูก
มีคนลูก
จับแล้วค่ะลูกจะลง
คือเขา
มันเป็นเสียวๆบ่ลูก
มันยังไงก็บอกกระจกสีดำ
ฮะ
มันก็บอกกระจกสีดำ
พ่อก็ย้านเหมือนกันเลย <laughs> สกายวอล์คอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ
มันยัง มันยังมันก็บอกกระจกสีดำ
ฮะ
มันก็บอกกระจกสีดำ
มันเป็นจังไดลูก
มันเสียวมันหนีมันยาง
เอาพี่มาลองมึงตัวนี้ไหม ตัวน้อยๆนี่ ไปน้องไอ้น้ำนาลูก
อืม
บรรยากาศครับพี่น้องครับสกายวอล์คอุบลราชธานีครับ ไป กาว่านี่ตัวนี้ต่ำๆนี่ นี่ ไปเลย
อืมสิบหนึ่งสิบห้า
ไปเลยลูก
น้ำตาลมา
ไปไปที่ละ อย่าจับเหล็กที่ละลูกย่างไปโลด ไปลูกย่างย่าง บรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ นี่คือเขื่อน ที่นี่คือเขื่อนสิรินธรครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ ข้างล่างก็มีน้ำตกครับพี่น้องครับ อ่า ไปไหมลูก
นี่รองเท้าเพิ่นให้ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเพิ่น
สามใจ
เพิ่นให้ใส่รองเท้าเพิ่น บ่ให้ใส่รองเท้าเรา รองเท้าเรามันดำใส่รองเท้าเพิ่น เออให้ใส่
ไปครับพี่น้องครับ
ไปแม่จะใส่
มา
เร็วมันร้อน
จำกัดสิบห้าคนแล้ววะ
ใส่รองเท้าเร็วลูกมันร้อนตีน
น้องไอจะกล้าหรือไม่ครับ ไปหนึ่งสองสาม
อย่าไปข้างขอบเนาะ บ่ต้องย่างตามมาเลย มันบ่เป็นหยังดอกมันก็เหมือนอันนั้นซื่อซื่อกระจกซื่อซื่อ
มาครับพี่น้องครับ
มันมันเป็นกระจกหนาน่ะมันบ่ได้เป็นหยัง
บาทแรกครับ
เขียว
เสียวครับพี่น้องครับ
อย่าไปยืนข้างขอบ
ฮะน้องไอไปจังไหนลูก
โอ้ย
โอ้ยจังไหนถอยครับน้องไอบ่สู้
ใส่รองเท้ามัน
นี่บรรยากาศเขื่อนสิรินธรครับพี่น้องครับ ผมก็จับลาวคือกันครับ นี่ เสียวครับพี่น้องครับ ขนาดว่ากระจกเลยนี่ มา น้องไอใจอยู่มาลูกเนาะ บ่ต้องจับบ่ต้องจับวางมือเลย
ยับ
<laughs> เออเป็นจั่งใดลูกสั่นสั่นสั่น น้องไอ้อื้อน้องไอ้เก่งครับพี่น้องครับ
หันหน้ามายืนทางกลางอย่าหันหน้า
เสียวขนาดครับ สกายวอล์คอุบลราชธานีครับ ผมก็เสียวกันครับพี่น้องครับ
ใส่รองเท้ามาแล้ว
อ่ะไปอีกอันหนึ่งบ่ไอ้ตัวนั้นแห้งยาวแห้งตัวนั้น
ไม่ใช่ไม่อยู่ไม่ใช่อยู่ไม่อยู่
เสียวครับเสียวขา ไปลูก
มาแล้ว
เดี๋ยว
เอาไก่เรามา
แห้งสูงลูกตัวนี้
เอาเอาไก่ไม่เอาชัด อ๋อมันไม่ได้ ถ่ายเอง เอา
ไป
โฟกัสที่เลือก
ไอ้ ห้ามจับห้ามจับเล่า
เหนียว
ย่างกลางเลยกะอยู่อะ อู้ตัวนี้แห้งสูงครับพี่น้องครับ เมียง
อะไร
<laughs> ไป
เราก็ยืน
มา ไปกลางนี่เลยลูก ไปแล้วครับลงไอ้ครับอย่าจับนะครับอย่าจับ
นี่ไง โอ้ย
ขา อุ้ย แห้งสูงตัวนี้พี่น้องเอ้ย ผมก็จับแม่กันครับจับเล่ากันครับพี่น้องครับบ่ใจครับบ่ใจ
ไปกับพ่อดิ พ่อมา ไปอีก แม่แม่ต้องมาถ่ายรูปให้
มาครับพี่น้องครับ โอ้ยท้าทายอีหลี แม่ง เป็นตาย้านเลย ป๊าดติโถน้องไอ้ไปแล้วครับน้องไอ้ไปแล้ว โอ้หาเล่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 า เล่าเล่าเล่า จับเล่าแล้ววะ แม่ง ฮาดพี่น้องเอ้ย ผมจับเพื่อนครับพี่น้องครับ ที่นี่คือเขื่อนสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม สวยงามครับพี่น้องครับ ไปครับ บู๊สูง เอ้ย เอ้ย คือยังมันโยนเนี่ย คือยังมันโยนมาหนึ่ง เสียวครับพี่น้องครับ เออหย่องหย่องหย่อง <laughs> มาหย่องครับพี่น้องครับมาหย่อง
ไหนนะตัวนึง นี่นี่ไงเดินเดินกลับ เดินกลับ เดินยองๆอยู่
เสียวเสียว ไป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  โอ้ย เอาละครับพี่น้องครับจะลืมแวะมาแล้วกันครับพี่น้องครับสกายวอล์คอุบลราชธานีอยู่ที่เขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรครับสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับผม